สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มื้อนี้เรามาสำรวจเลาะ เบิ่งหญ้า แปลงปลูกใหม่นะครับ แปลง หญ้านาหนองพุก ตำบลบึงงาม อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หลังจากปลูกไปแล้วอายุหญ้าได้หนึ่งเดือนนะครับ เฮามาเบิ่งว่าที่เฮามาปลูก แบบ ขุดหลุม แบบตีแปลงเฮ็ดตมแล้วก็เหยียบ แบบเขี่ยดินถม ตอนนี้หญ้าเป็นแบบไรนะครับ สภาพหญ้าตอนนี้ก็ ติดแตกกอนะครับ แล้วก็มีการสร้างเถาเลื่อย เต็มพื้นที่นะครับ เถาเลื่อยของหญ้าสานกัน เรียกได้ว่าเดี๋ยวบ่เห็นดินเลยนะครับ ในจุดที่หนาๆนะครับ ซื่อนี่นี่เป็นการปลูกแบบเฮ็ดนาตมนะครับ เหยียบย่ำ ถอนพันธุ์ใส่ตม สังเกตได้ว่าหญ้าหนาตึบเลยนะครับ เกิดขึ้นมาปิด เดี๋ยวบ่เห็นขี้ดินเลย สำหรับอีกแบบหนึ่งคือแบบเป็นเสียบเป็นหลุมนะครับ เสียบเป็นหลุมนี่ก็ยังจะเห็นพื้นดินอยู่พื้นที่เป็นพื้นที่ว่างนะครับ แต่ว่า สิ่งที่เห็นได้ชัดอีหลีก็คือ การสร้างเถาเลื่อย เลื่อยคุ้ม พื้นที่นะครับ เต็มพื้นที่เลย นะครับ สานกัน นี่นะครับ เถาหญ้าสานกัน ในส่วนที่มีพื้นดินนี่เขาจะสานกันเลย ทิศทางบ่แน่นอนนะครับ แล้วแต่หญ้าที่ไปใส่ แต่ว่ามีลักษณะที่สานกัน กอหนึ่งนี่สามารถมีเถาเลื่อยประมาณ สิบเถาเลยนะครับนี่ครับ นี่นะครับ เถาหมู่นี้นี่ ย่างลงดินหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ หมู่ที่ ซักเงียบไว้ก็ติดแล้วนะครับ ก็รอเบิ่งนะครับว่า สิได้ตัดตอนใดอายุเท่าใด และสภาพตอนตัดนี่สิเป็นจั่งใดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ปล่อยให้หญ้าเขา เลื้อยคลุมพื้นที่นะครับ เขาก็สร้างเถาเพื่อที่สิขยายพันธุ์ของเขาเองต่อไปนะครับ แต่ว่าแปลงที่เรา เฮ็ดเป็นตมซะแล้วก็เอาท่อนพันธุ์หว่านแล้วก็ยำนะครับยำแปะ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  อันนี้หนาเลยนะครับ แปลงนี้บ่มีระบบน้ำนะครับใช้น้ำฝนธรรมชาติล้วนๆในการจัดการดูแล ซื้อนี่นะครับ สังเกตได้ว่าหญ้านี่หนาเลยนะครับ ตามที่สังเกตนะครับ ถามว่ามีหญ้าเจ้าถิ่นบ่ก็มีนะครับหญ้าธรรมชาติก็มี ก็ยังเกิดปนเปกันมานำกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดคือหญ้าแพงโกล่านี่สร้างเถาเลื้อยคลุมพื้นที่ นะครับ เถานี่สิยาวนะครับ เถาบางตัวนี่ เลื้อยยาวเลื้อยมาเป็นสายเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ หากย่างเรียบร้อยหมดสู่เถาแล้ว ก็จะมีทั้งเถาเรามีทั้งตรงหญ้าที่เป็นลำต้น เกิดขึ้นนะครับเป็นกอเป็นกอ ส่วนเถาเขาก็จะเลื่อยลากไป คุ้มพื้นที่ของเขาไปเรื่อยๆ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับเป็นเป็นช่วงมีฝน ได้ ดินมีความชื้นสมบูรณ์ละ ผมก็เลยเอาปุ๋ยแตกกอมาหว่านนะครับ ปุ๋ยตอแรกที่แนะนำสำหรับหญ้านะครับตามที่ผมปลูกมา หญ้าอายุในหนึ่งเดือน หรือประมาณสามสัปดาห์สี่สัปดาห์นะครับ ผู้ผมไปเรียนรู้มานะจากเพื่อนเพื่อนใส่ปุ๋ยสูตรสิบหก สิบ สิบหกแปดแปดนะครับ เพิ่นว่ามันเร่งแตกกอ ให้มันหญ้าเร่งแตกกอบ่ เพื่อที่สิ ให้มันคุ้มพื้นที่นะครับหญ้าตั้งได้ แตกกอ แล้วก็คุ้มพื้นที่นะครับหรือผู้ใดสิใส่ยูเรียก็ได้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ปุ๋ยเคมีราคาสูง นะครับ ราคาสูงอีหลี ยูเรียเนี่ยประมาณพันเจ็ดพันแปดนะครับแล้วแต่พื้นที่ ตามหม่องที่ไปซื้อนะครับ ก็อยู่สิอยู่ราคาเรทประมาณนี้ นะครับ ถามว่าใส่ขี้งัวใส่ขี้ไก่ได้บ่ในหญ้าตอนแรกก็ใส่ได้นะครับแต่ว่า สำหรับผมนี่ยังบ่ทันได้ใส่ สิให้หญ้าประมาณตอที่ สองตอที่สามพุ่นนะครับจั่งสิเอา ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยขี้ไก่ขี้งัวมาใส่เนื่องจากหยังครับ เนื่องจากช่วงแรกนะครับ หญ้าเฮานี่เห็นบ่ครับ หญ้าเฮามันยังมันยังบ่ได้เต็มพื้นที่ ยังบ่ทันได้คุมพื้นที่ทั้งหมดยังมี พื้นดินยังยังเห็นพื้นดินพื้นหยังอยู่นะครับ ถ้าเฮาเอาปุ๋ยขี้ไก่หรือขี้งัวมาใส่เนี่ย ในขี้งัวหรือขี้ไก่ ที่เฮามีนะครับ มันสิมีเมล็ดหญ้าธรรมชาติแกมมานำ ถ้าเป็นขี้งัวสดนะครับ มันจะมีหญ้าธรรมชาติที่สามารถเกิดได้ ถ้าเกิดมันได้อุณหภูมิที่เหมาะสมได้น้ำได้ ได้ดินที่ดีนะครับ ในความชื้นที่เหมาะสมเนี่ย มันก็จะสามารถเกิดได้ ทำให้หญ้าธรรมชาติเนี่ยมาเกิด แกมอยู่ในแปลงเฮา จากแพงโกล่าที่เฮาว่าคือว่าตอนแรกมันสิคุมพื้นที่ได้มันอาจจะคุมบ่ได้ มันก็มีหญ้าธรรมชาติแกมมานำนะครับ ผมก็เลยว่า ผมก็ลองสู่แปลงนะครับ ผมผมปลูกมาสามแปลงก็คือ เนี่ยปุ๋ยปุ๋ยคอกหรือว่า ปุ๋ยขี้งัวนะครับ ขี้งัวเนี่ย ผมสิใส่ประมาณตอที่สองตอที่สามนะครับ หลังจากหญ้าเฮาคุมพื้นที่ไปได้แล้ว มีความหนาแล้วแล้วนะครับเฮาจังเอามาใส่ กับอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเฮาเอามาใส่ตั้งแต่ตอแรกเลยนี่ เวลาเฮาตัดไปให้งัวกินนี่มันสิมันสิมีขี้งัวเจ้าของนะครับ มันสิมีจำกินของเจ้าของได้ งัวก็อาจจะบ่กิน หญ้าที่เฮาตัดไปนะครับ นี่นะครับ เถาเลื่อยของเขาสานกันแบบนี้เลย นี่นะครับ อันนี้นี่นี่แปลง แปลง หน้าหนองพุกนะครับ เพิ่งปลูก หญ้าลูซี่นะครับ แล้วก็มันมีพื้นที่ว่างเหลือ ผมก็เลยเอาแพงโกล่ามาใส่น้ำ เป็นการผสมผสานหญ้าในแปลงนะครับ ก็ไว้ที่ รายงานความ ก้าวหน้าการปลูกหญ้า แปลงนี้ให้พี่น้องได้ติดตามรับชมนะครับ แปลงนี้นี่ ย้ำอีกเทียว่าบ่มีระบบน้ำนะครับ ก็ที่นี่การปลูกผมปลูกแบบ ปลูกทั้งแบบ ขุดหลุมฝังท่อนพันธุ์ ปลูกทั้งแบบ เฮ็ดตม เพราะว่าช่วงที่นั่นนะช่วงที่ผมปลูกเนี่ย มันมีทั้งฝนแล้วก็มันมีทั้งแดดนะครับ มือมือแรกนี่ แดดอย่างเดียวนะครับ แดดอย่างเดียวเลย ก็เลยเฮ็ดเป็นแบบตมบ่ได้ ก็เลยได้ขุดหลุมแล้วก็ฝังท่อนพันธุ์เป็นหลุมเป็นหลุมนะครับ ปลูก มือต่อมาฝนตกกระหน่ำลงมา พื้นดินเฮาสามารถเฮ็ดเป็นเลนเป็น เอียงได้ ผมก็เลย เฮ็ดแปลงเป็นขี้ตมเท่าไหร่ก็ว่านท่อนพันธุ์แล้วก็ย่ำเอาเลย นะครับ การเกิดของหญ้าก็เกิดดีนะครับ แบบเป็นหลุมนี่อัตราการรอดชีวิตดีบ่ดีนะครับสร้างเถาเลื้อยไว แต่ว่าการคุมพื้นที่จะยังบ่ได้นะครับสังเกตนะครับ จะมีต้นสโน่นะครับหญ้าธรรมชาติแกมกันอยู่ สำหรับการขุดปลูกแบบขุดหลุม นะครับแต่ว่าเท้าเท้าเลื่อยเขาหรือว่าลำต้นเขานี่สร้างดีนะครับ อัตราการติดไว้ นะครับหญ้าเลื้อยเร็ว แต่ว่า ข้อเสียก็คือคุมพื้นที่ได้บ่ทั้งหมดนะครับ สำหรับ การปลูกแบบขุดหลุม นะครับ เนี่ยครับเป็นหลุมเป็นหลุมแล้วก็ เบิ่งเถาเลื่อยเขานะครับเถาเลื่อยของหญ้า หลุมเดียวเนี่ยนะครับเลื่อยมา แต่ว่าการปลูกแบบเหยียบ ท่อนพันธุ์เฮ็ดนาตมเนี่ย อัตราการติดดี อัตราการหนาดี อัตราการคุมพื้นที่เกิดหนาได้นะครับได้ทั้งหมดเลย สำหรับการปลูกแบบ นาตมเฮ็ดเทือก แล้วก็ยำท่อนพันธุ์นะครับแต่ว่าต้องมีน้ำนะครับในการเฮ็ด ในการปลูก ความยากง่ายความ โจทย์ของแต่ละแปลงนี่ก็บ่คือกันนะครับบางแปลงนี่ก็มีระบบน้ำพร้อมก็สามารถปลูกได้เลย หญ้าหนาตั้งแต่ตอแรกนะครับบ่มีคอยมีหญ้าอื่นแกมเลยในตอแรก ก็ให้พี่น้องปรับใส่ในแต่ละบริบทของพื้นที่นะครับปรับตาม รูปแบบพื้นที่ของเจ้าของสิมาเฮ็ดคือกันทั้งหมดนี่ก็บ่ได้เพราะว่า ด้วยปัจจัยต่างๆมันบ่คือกันนะครับสภาพดินแน่สภาพน้ำแน่ การบริหารจัดการมันเลยเอาแต่ละหม่องเป็นมาตรฐานบ่ได้นะครับ นี่ครับหม่องนี้ก็ปลูก แบบ เคลียร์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 ดินถมทอนพันนะครับ แต่ว่านี่นะครับ เลื่อยสยองโลกนะครับ คือเถาเลื่อยของเขาเถาเลื่อยของหญ้า ตัวนี้นะครับ มันสิสานกันเต็มพื้นที่เลย ก็ถามมาเบิ่งนะครับว่ามันสิหนาแล้วมันสิ จะเริ่มเติบโตได้อีหลีตอนต่อที่เท่าใด เดี๋ยวผมสินำมาฝากพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาสมหวนสมควรพอควรแล้ว ก็ขอสวัสดี ขอจบการนำเสนอนะรายงานผล ของหญ้าแพงโกล่าแปลงนาหนองพุกแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ